วันนี้มีคำในภาษาฝรั่งเศสที่ทุกคนจะน่าสนใจแน่นอนนะครับ คือ ฉันรักคุณ คุณใช่ครับ คือ je t'aime ในภาษาฝรั่งเศสนะครับ je je แปลว่าผมหรือฉันอะไรก็ได้นะครับ ในภาษาฝรั่งเศสจะไม่ตั้งกันเพศนะครับ ตอนนี้ je je สระเอจอจานออ่างแล้วก็สระอานะครับ แล้วก็อีกสองคำเอามารวมกันเป็นเกือบจะคำคำเดียวตอนที่ออกเสียงนะครับ t'aime t'aime ที่เป็นที่คำสั้นๆสำหรับ tu แต่ว่าเอามารวมกันกับกับรัก m m มันจะออกเสียงเหมือน t'aime je t'aime ถ้าถ้าออกเสียงในภาษาไทยก็จะเป็นสระเอแล้วก็ต่อเต่าแล้วก็มอมามอมานะครับ je t'aime โอเคฝึกดีๆนะครับ แล้วก็ฉันรักคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันครั้งหน้าสำหรับวิดีโอใหม่ บ๊ายบาย